หมกหัวปีนะคะ อันนี้มีทั้งแบบใส่ถ้วย ใส่กระทงใบตองห่อใบตองนะคะ ที่ใส่ใบตองเขาก็จะหอมกลิ่นของใบตองนะคะ ใส่ถ้วยสำหรับคนที่หาใบตองไม่ได้ค่ะ ใส่ถ้วยก็ได้นะคะ มันก็กินได้เหมือนกัน แต่ความรสชาติความหอมความแตกต่างของมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ มากินกับป้าน้องนะคะ เราปอกเอาแต่ข้างในอ่อนๆนะคะ แล้วก็ผ่าเป็นซีกๆนะคะ แล้วก็เอาน้ำมะขามเปียกลงละลายในน้ำแล้วก็แช่ แล้วก็คว่ำไปแล้วเดี๋ยวก็พลิกไปพลิกมานะคะ เขาจะได้ไม่ดำ แล้วก็หั่น อย่าบางมากเกินไปนะคะ แล้วก็แช่น้ำมะขาม แล้วเดี๋ยวก็พลิกข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ แล้วเราก็แช่ เดี๋ยวเราก็กลับ มันจะได้ไม่ดำนะคะ เดี๋ยวก็จะนำไปใบตองที่ต้นนะคะ อันนี้ใบตองใช้ดีที่สุดเขาบอกตานี แต่ว่าน้องไม่ได้ปลูกค่ะ มันก็มีกล้วยน้ำว้าสลินฟ้าหญิงสลินทรค่ะ ใบเขานิ่มดีค่ะ เนี่ยพอเก็บมาเสร็จป้าน้องก็จะมาฉีกค่ะ แบ่งขนาดไว้ ขนาดยาว แล้วก็สั้นลงมาหน่อย ก็เนี่ยนะคะ ก็แยกไว้ เราเก็บใบตองมาเราต้องคว่ำนะคะ อย่าไปหงายนะคะ หงายแล้วมันจะม้วนค่ะ หงายแล้วมันจะม้วน เราคว่ำไว้ จะให้ดีก็ตัดค้างคืนค่ะ แล้วมันจะนิ่ม ผึ่งลมไว้แล้วมันจะนิ่ม ถ้าเผื่อเราพอดีเมื่อวานไม่ได้ตัด แล้ววันนี้ฝนตกมันก็เลยไม่นิ่ม ถ้าเผื่อมันห่อไม่ได้มันแตกก็ต้องเอาไปผิงไฟหน่อยๆค่ะ <coughs> มาฉีกก็แบ่งเป็นแต่ละขนาดนะคะ ถ้าเผื่อเราจะใช้คู่กัน เราต้องใช้สองอันประกบกัน ก็จะเล็กอันหนึ่งใหญ่อันหนึ่งสั้นอันหนึ่งยาวอันหนึ่งนะคะ เราก็จะคว่ำไว้นะคะ แล้วเราก็เช็ดค่ะ ใช้ผ้าเช็ดนะคะ เนี่ยเช็ดทั้งข้างล่างข้างบนค่ะ แล้วก็แบ่งไว้เป็นพวกๆเป็นขนาดนะคะ แล้วก็เอามาทบๆ แล้วก็เจียนหัว เอากรรไกรเนี่ยเจียนให้มันเรียบร้อยค่ะ เก็บความเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ป้าน้องจะไปห่อขนมนะคะ เราก็เอาน้ำราดซ้ำไปอีก มันจะมีน้ำอยู่ข้างล่าง แล้วก็กระแทกกระแทกเอาแล้วก็จับพลิกข้างค่ะ นี่ก็ล้างไหลน้ำแล้วนะคะ เนี่ยขนาดไหลน้ำแล้วเขาก็ยังมีผงมีอะไรอยู่เห็นไหมคะ อันนี้มันจะไม่ช้ำ ถ้าเผื่อเราไปเอามือซาวหรืออะไรมันจะช้ำค่ะ โขกหัวปีเสร็จนะคะ ก็เอาตะไคร้ลงโขกอีกค่ะ ก็โขลกกระเทียมค่ะ เอาหยาบๆใช่ไหม
ละเอียด
เอาละเอียดเลยค่ะ
ค่อยใส่หอม
แล้วเดี๋ยวก็ใส่หอมตำนะคะ แล้วก็ใส่หอมลงตำนะคะ อย่าไปใส่หอมก่อนกระเทียมนะคะ เพราะน้ำมันในหอมมันจะเข้าตา จะร้องไห้ค่ะ ทำไปด้วยร้องไปด้วย
โอเค
พูดก็ไม่ชัดค่ะ คนสงสัยป้าน้องทำไมพูดไม่ชัดค่ะ นะคะ ก็โขลกจนเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวตักรวมกันแล้วก็คลุกให้เข้าฟ้าแดงลงตำหยาบๆนะคะ เพื่อให้สีมันสวยค่ะ ไม่งั้นมันทะมึนทะมึน อันนี้พระอาทิตย์มันเข้ามา <laughs> แสงแห่งความสว่างสดใส <laughs> ป้าน้องก็ขี้เล่นไปเลย เล่นขี้ขี้เล่น มันจะได้ไม่เครียดไงคะ เพราะโอ้โหเครื่องมันเยอะเกินเห็นแล้วจะเป็นลม <laughs> แต่ทำป้าน้องชอบกินมันเพราะว่ามันไม่ใส่กะทิค่ะห่อหมกอันนี้เป็นห่อหมกทางอีสานนะคะ ไม่ใส่กะทิป้าน้องไปครั้งแรกป้าน้องไปเป็นหัวหน้าฝ่ายโภชนาการที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลค่ะ แล้วนั่นนี้ก็ภรรยาของลูกน้องพ่อเด็กเขาอะค่ะ เขาทำมาให้ป้าน้องกินป้าน้องก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันจะทำเลี้ยงเจ้าหน้าที่เนี่ย200 คน คนไข้พิเศษ150 คน เธอไปทำให้ฉันได้ไหมกะส่วน แล้วป้าน้องก็จะชั่งกิโลเป็นน้ำหนักส่วนเสียส่วนกินได้ส่วนกินไม่ได้ค่ะ ใส่อะไรเท่าไหร่แล้วป้าน้องก็จดเป็นตำราค่ะ คนเขาบอกอุ้ยไม่ใช่คนอีสานนะหน่อย แต่ทำไมทำเป็นอะไรก็ตามแต่ ถ้าเผื่อเราสนใจ แล้วก็หาความรู้สอบถามและอย่าไปทำตัวว่าเก่ง คนเขาก็ยินดีบอกให้เราอะค่ะ เราก็จะได้สูตรที่ดีๆเนี่ยค่ะป้าน้องถึงได้มีเคล็ดลับมา ให้บุบๆนะคะเฮ้ยหน่อย พอมันมีพริกใหญ่เนี่ย ต้องเอาส้มจี๊ดหรือมะนาวใส่หน่อย ไม่งั้นมันจะมีกลิ่นเขียวๆ แล้วมันจะช่วยมะนาวหรือส้มจี๊ดใส่นิดเดียว ลูกสองลูกอะมันจะดับกลิ่นเหม็นเขียวเทียมแล้วอะไรต่อ
อันนี้สิ
รากผักชีพริกไทยนะคะ
รากผักชี
แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็คลุก แล้วเดี๋ยวต่อยไข่ใส่ค่ะ ต่อยไข่ใส่ลงไปนะคะ เอาเปลือกไข่เก็บ
เออถุงมืออยู่ไหนคะ
ไว้ทำปุ๋ยนะคะ ไข่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ คลุกให้มันเข้ากันค่ะ คลุกและยีๆนะคะ แบบนวด แป้งหรือนวด ขนมอะค่ะ นวดนวดแล้วก็เอา มือขยำขยำแล้วก็จับมาอีกข้างนึงก็ยัดเข้าไปเพื่อให้อากาศมันเข้าอยู่ในนั้น นั่น ค่ะก็นวดจนเข้ากันนะคะ เราก็ใส่น้ำแป้งข้าวเจ้านะคะ เพื่อให้เขา ติดกันนะคะ ถ้ามีความหนืดความเนียนนะคะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ อันนี้ป้าน้องไปกินครั้งแรกที่อุบล แล้วพอกินถูกใจก็ ถามเมียลูกน้องพ่อเด็กเขา แล้วก็ให้เขามาทำแล้วก็ ชั่งตวงวัดเก็บเป็นสูตรเป็นตำรา อาหารจำนวนมากไว้ค่ะ เราก็นึ่งใส่กระทงหรือห่อก็ได้นะคะ แต่เวลางานเลี้ยงแขกเนี่ยใส่กระทงน่ารักค่ะ อันนี้ใส่หนังหมูเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ป้าน้องใส่เองเขาไม่ใส่นะคะ พอดีป้าน้องมีอยู่ ค่ะ ใส่ใบมะกรูดเข้าไป ใส่พริกเข้าไป ไม่มีถุงมือก็ร้อนนะคะ ไม่มีถุงมือต้องเอา นิ้ว5 นิ้วชนกันแล้วกั้นใจ แล้วก็นึกในใจว่าดับผิดไฟแล้วก็พ่น3 ครั้งไปที่มือ ฮู้ฮู้ฮู้ใครมาทักทำใหม่นะคะ เราจะไม่ร้อนมือนะคะ อันนี้ เขมรให้ค่ะ เป็นวิชาเคล็ดลับ ดับร้อนจากเขมรค่ะ ใส่ปลาร้านะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ อย่าให้เขาจับกลิ่นได้ค่ะ คนที่ไม่กินปลาร้าเนี่ยค่ะ เสร็จป้าน้องทุกราย <laughs> ถามใส่ปลาร้าเปล่าไม่ได้ใส่อะค่ะ ยอมผิดศีล ถ้าเผื่อใส่เยอะไปมันจะเหม็น ใส่นิดหน่อยเนี่ย มันจะหอม แล้วใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาก็ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาร้าก็3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้าต้มนะคะ อันนั้นเขาก็จะ ใส่สับปะรด ใส่ใบหม่อน ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมะนาวดอง
กระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองค่ะ ไม่ใช่มะนาวดองค่ะ พูดผิดค่ะ ขอโทษนะคะ <laughs> อันนี้ก็คลุกให้มันเข้ากันนะคะ ให้ถั่วลิสงลูกเดือยลงคลุกเบาๆนะคะค่ะเดี๋ยวลูกเดือยจะ เปื่อยว่าน้องต้มนานไปนิดหนึ่งลูกเดือย แต่ถั่วลิสงกำลังดีค่ะ คลุกเบาๆแล้วก็ชิมรสนะคะ เมื่อกี้ชิมแล้วว่าไงเติมน้ำปลาอีกเท่าไหร่
จืด 2 ช้อน
เติมน้ำปลาอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อกี้เขาชิมแล้วมันจืดไปค่ะ เขาบอกไม่นัว ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ผักชีไปเรื่อยค่ะคลุกให้เข้ารองข้างล่างก็ได้นะคะ
แมงลักลอง
เขาจะได้หอมค่ะ แล้วก็ตักห่อหมกที่ผสมแล้วเนี่ยใส่ นะคะ ใส่ลงไป ใส่เยอะๆพระจะได้ฉันอิ่ม <laughs> แม่ค้าใจดีค่ะ แล้วก็เอาใบแมงลักใส่ข้างบนอีกหน่อย แล้วก็เอาพริกแดงพริกเหลืองใส่พริกแดงใส่แต่งค่ะ แต่งให้สวยค่ะ ใส่ถั่วลิสงเข้าไปหน่อย ใส่ลูกเดือย คนอื่นเขาไม่ใส่นะคะป้าน้องใส่ทรงเครื่อง เราก็เจียนนะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นห่อค่ะ เขาจะห่อ ห่อหมกหัวปีก็จะมีทั้งใส่กระทงนะคะ อันนี้แบบเปิดเผย อันนี้ห่อหมกหัวปีนะคะ ทำแบบใส่กระทงเปิดหน้าแต่งหน้าเห็นสวยงาม แต่อันนี้เราห่อ เขาบอกว่าการที่ห่อเนี่ย กลิ่นใบตองเนี่ยมันจะทำให้หอมฝ่าเปิดหน้านะคะ อันนี้เป็นภูมิชาวบ้าน ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ส่วนมากก็จะทำกันทางภาคอีสานค่ะ ป้าน้องไปอยู่แล้วก็ กินแล้วติดใจค่ะ เขาไม่ใส่กะทินะคะ
นะคะ
ป้าน้องก็มาใส่ลังถึงนึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ นึ่งประมาณ 15-20 นาทีไฟปานกลางนะคะ อันนี้หมกหัวปีค่ะ ป้าน้อง ชอบกินเขาไม่ใส่กะทิเขาใช้หัวปี แต่คราวนี้ป้าน้องทำ ใส่เครื่อง พอดีมันมีถั่วลิสง ป้าน้องต้มไว้แช่แล้วก็ต้มไว้ลูกเดือยป้าน้องก็จะใส่ไปป้าน้องก็จะตั้งชื่อให้ว่าหมกหัวปีทรงเครื่องป้าน้องค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้านขวามือข้างล่างนะคะ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องเห็นนะคะป้าน้องจะโค้ดให้ดูใกล้ๆอันที่อยู่ในถ้วยตอนนี้ป้าน้องยังไม่ได้นึ่งนะคะ เตรียมไว้ยังไม่ได้นึ่ง แต่นี่นึ่งเสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะแห้ง นะคะ เราจะห่อจะใส่กระทงใส่ถ้วยก็ได้ทั้งนั้นนะคะ หมกหัวปีตอนที่พี่น้อง ป้าน้องอยู่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ค่ะป้าน้องก็ เวลามีแขกไปจากกรุงเทพ หรืองานเลี้ยงใหญ่ๆของโรงพยาบาลป้าน้องก็จะให้เขาทำค่ะ แล้วป้าน้องก็พอดีพวกบ้านเจ้าหน้าที่เขามี ดอก หัวปีเป็นกล้วยอะค่ะอันนี้เขากินไม่ได้นะคะป้าน้องก็ให้เขา ตัดมาแล้วก็มาปักแล้วก็เนี่ยค่ะจะเห็นว่าเห็นหมกหัวปีชัดเลยนะคะ เนี่ยเวลางานเลี้ยงเราก็ออกหน้าออกตาได้นะคะ เขาชอบกันใหญ่เลยค่ะเขาบอกว่าอร่อยแล้วมันไม่มีกะทิแล้วมันจะหวานหัวปีเค็มหมักนัดนะคะ
ก็หลน
อันนี้ก็เป็นหลน ที่มีชื่อของจังหวัด อุบลนะคะ ป้าน้องไม่ใช่คนอุบลนะคะแต่ป้าน้องก็ทำเนี่ยฝีมือแกะสลักจัดโต๊ะแกะปลา แกะพริกเนี่ย ป้าน้องทั้งนั้นเลยค่ะ จนคนเขาขอดูตัวนะคะ เวลามีงานเลี้ยงใหญ่ๆเนี่ยก็มาจากวิไลพยาบาลมั่งศาลากลางมั่งศาลมั่ง ตำรวจมั่งอะไรเงี้ยนะคะมาเลี้ยงรวมๆกันเขาขอดูตัวโภชนากร เพราะเขาบอกว่า เฮ้ยทำไมแกทำกับข้าวสวยแล้วอร่อย อันนี้ผู้ใหญ่เขาก็จะบอกอะค่ะว่าป้าน้องคือใคร พ่อ เขาก็จะบอกว่าป้าน้องอะเป็นลูกเจ้าเมือง พ่อเป็นคุณหลวงสามีเป็นนายพลพอเขาเห็นตัวเขาว่าเฮ้ยใช่ตัวจริงเหรอ โอ้ยตัวก็สวยอะไรก็สวย ทำไมถึง ทำได้สวยหมดไปทุกอย่าง ดังไปเลยค่ะที่จังหวัดอุบล